ข้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านนกกระทาหมุนหระรีนะคะ
ราคาเพียง
พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดถาวรตอนเย็นนะคะ
นะครับ
ข้างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ๋อ นี่เป็นนกกระทานะคะ หมุนร้อนๆเลยนะคะ เนี่ยเป็นเตาถ่านนะคะ
ต่อด้วย สบู่ซักผ้าขาวนะครับ
ร้อนมากๆนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็น
แรงล้าง
ขายเป็นตัวนะคะ
สิบบาท
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบบาท
ยี่ อันนี้ยี่สิบนะคะ อันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะตัวใหญ่
นกกระทาก็มีนะ
ใบมีดคัตเตอร์สิบบาท
อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดนะ
เขียงไม้
อันนี้ผัดเผ็ดถุงเท่าไหร่คะพี่
มีสามสิบกับสี่สิบค่ะ
หรือว่าจะเป็น
สามสิบสี่สิบนะคะ
บาทนะครับ
อันนี้เป็นนกสดยี่สิบบาท ตัวละเหรอคะพี่
ตัวละ
ตัวละ
ไม้แขวนกลมก็ สิบบาทนะครับ
มีแบบสดให้ไปแบบ
ตักให้ใหม่
ไปทำกับข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปผัดได้
ตะขอ แผ่นหลังซีดีสิบบาทนะครับ สิบบาททุกอย่าง ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับมีหลายอย่างให้เลือกทุกทีเลยทีเดียว
สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ ค่ะ
วันนี้มาให้ท่านเลือกเยอะจริงๆนะครับ
เมื่อกี้ทาอะไรพี่ น้ำมัน
สินค้าคุณภาพนะครับ
อ่ามันเป็น น้ำหมักสูตรพิเศษครับผมจะให้อร่อยเลยโดยไม่ต้องจิ้มครับผม
อ๋อ
สินค้าดีแวะทางนี้ก่อนนะครับท่าน
อ๋อค่ะน้ำหมักสูตรพิเศษของร้านนะคะ
ที่เดินผ่านไปผ่านมา คุณป้า
มองพี่
ทุกอย่างสิบบาท
ตลาดที่นี่พร้อมขาย
สิบบาททุกอย่างครับ
บ่ายสามโมงเย็น
บ่ายสามโมง อ๋อ บ่ายสามโมงถึง
ต้นไป
ถึงกี่ทุ่มพี่
อยากให้เลือกทุก
สองทุ่มนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ หาสินค้าอะไรไม่เจอนะครับสอบถามพนักงานขาย
พี่มาขายวันไหนมาคะที่นี่
อ่าร้านนกกระทาจะมาวันจันทร์วันเดียวครับผม
ของเราได้
อ๋อ มาวันจันทร์วันเดียวนะคะ
แต่ตลาดนะจะมีจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์
ค่ะ
เสาร์ครับผม
ค่ะ
ราคาถูกราคาประหยัดจากโรงงาน
อันนี้ได้แล้วเหรอพี่
ได้แล้วจ้ะ
อ๋อ นี่นะ ร้อนๆ ขายมากี่ปีแล้วคะพี่เนี่ย
ขายมาห้าปีแล้วครับผม
โอ้ ห้าปีแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็ได้แล้ว
ได้แล้วจากนี้ตัวยี่สิบห้าบาท
อ๋อ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบห้า
ขอสวัสดี นะครับทุกท่านที่ย่างผ่านไปผ่านมาสินค้าคุณภาพนะครับมาเลือกหลาย
เรียกว่าอะไรพี่เป็นการย่าง เตาถ่าน
หัน
อย่างให้เลือก
หมุนเหรอเขาเรียกว่า
นกกระทาหัน
อ้าวหันนะคะหันด้วยเตาถ่านนะคะ
เป็นใหม่เป็นโลได้ทีเดียวนะครับ
จากหันด้วยเตาถ่าน
<chuckles> ใช้เวลานานไหมพี่
สินค้าคุณภาพราคาสิบบาทครับยางผ่านไปผ่านมา
ประมาณสิบห้านาทีต่อหนึ่ง
แวะเวียนเบิ่งได้พี่น้องเด้อ
ต่อหนึ่ง
สิบห้านาทีก็ไม่นานนะพี่
นะครับ
ไม่นาน
ไม่นานนะ
ราคาเพียง
อยู่ที่ความร้อนด้วยนะพี่
นะครับ
อยู่ที่ความร้อนอยู่ที่เราใส่ไฟไป
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นไฟแช็กครับ สามอันสิบบาท ถุงมือยางสิบบาท นะครับแกงน้ำมัน
ที่ร้านก็จะหั่นให้ประมาณนี้นะคะ
กระเทียมนะครับกับ
ครับ
อันนี้คือทานได้เลยใช่ไหมพี่
ทานได้เลย
อ๋อ จะนัวอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มเลยอืมค่ะ
ถังขยะ
จิ้มเลยอร่อยเลย
แก้มเบียร์ก็ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยนะคะ
ใจกับราคาสิบบาทครับ
แปดสิบ
มีดปอกผลไม้ นะครับทำกันเอง
มีขายที่อื่นไหมพี่
กองล็อก
อืมมันก็เราก็ไปตลาดนัดทั่วไปอ่ะอาทิตย์ละวัน
อืม อ๋อวนไปอาทิตย์ละวัน
น้ำยาปรับผ้านุ่ม แนวปิดใส
ที่นี่ใช่ไหมพี่ ขายแค่ที่สระบุรีที่เดียว ไม่ได้ข้ามไปที่อื่น
ไป ไป
หอยเลนจัมโบ้ครับสิบบาท
บ้านนา บ้านนาหินกอง
ฟองน้ำไฮเทคนะครับ
อ๋อ บ้านนาหินกองก็ไปนะคะ
แปรงสีแก้วหรือว่าแปรง
ครับผม
กับลี่ก่อนครับ
สามสิบสี่สิบครับ
กระดาษทิชชู่สามหมดสิบบาท
สี่สิบ
ผัดนกขายดีนะคะ
ดาวตราสาร
เอาไหมครับพี่ตัวละยี่สิบบาท
สามห่อนสิบบาทครับ
ผัดสามสิบ
หรือว่าจะเป็นแปรงซักผ้า
ถุงใหญ่สี่สิบ
นะครับจากร่องแกมครับ
ถุงใหญ่สี่สิบจ้ะ
ความสะอาด กับปุกซุปเปอร์พริก กับปุกเล็กกับปุกใหญ่ในอย่างละสิบบาทครับ
ผัดนกถุงละสี่สิบนะคะ
ดอกใหญ่ไม่หาสิบบาท
ครับผม
กระบอกน้ำ
ยี่สิบยี่ห้าจ้ะ
กระบอกฉีดน้ำ
ยี่ห้าจะเนื้อแน่นกว่ายี่สิบ
แต่ช่อนนะครับ
หมดแล้วเหรอพี่
หมดเลย
สิบบาทครับ
เนี่ยเนี่ยให้หนู
สี่ตัวจ้ะ
อันนี้ห้าสิบบาทนะ
อืมอืม
บอก
ตัดไหมครับ
ราคาเดียวกัน
นี่นะคะ แบบตัวก็ขายดีนะคะ
อย่างพันไปพันมาเลือกซื้อสินค้าหาบ่พอสอบถามพนักงานขายได้เลยนะครับ
อันนี้ตัวละยี่สิบ
ดับเครื่องสิบบาทกะละปูทับที่ ทับที่ไง
เป็นชิ้น
ไม่แขวนเสือเล็กนะครับ
ชิ้นใหญ่ๆอ้วนๆนะพี่เนื้อเนื้อเลยอ่ะ
ตัวนี้ยิ่งแน่น
อืม
หมวกอาบน้ำฟองน้ำตัดไทย
ก่อน อันนี้ของน้อง
ราคาสิบบาทนะครับ
เอาไว้เนี่ยพี่เดี๋ยว วนมา
รับมีด
อันนี้สี่ตัวแปดสิบใช่ไหมพี่
ทับขีดมดครับ
จ้ะ
กองดินสอ กาวสองนา ราคาสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
อารมณ์เดียวเหมือนกินไก่ไก่ย่างไหมพี่
หรือว่าจะเป็นนะครับสมุด
เหมือนไหม
มันจะแน่นกว่า
ขีด
แน่นกว่า
เนื้อเนื้อ
ยางลบ
เนื้อมันแน่นกว่า
ครับ
ค่ะ
จับ ยากันยุ่ง เล็กกิ่งเล็กจาน ราคาสิบบาทนะครับ
สี่ตัวแปดสิบ
ปากกาไวบอร์ด ไวบอร์ดนะครับราคาสี่บาทครับ ปอกข้อม้า ลูกเหม็นใส่แม็ก
วันนึงใช้ประมาณกี่ตัวเนี่ยพี่
แล้วแต่สถานที่ครับผมอย่างมานี่ก็ได้ร้อย
นับตัวได้ไหม
นาฬิกาปลุกเลยครับ
ห้าสิบ
วันนี้
ราคา
ตัวถึง
อ๋อ
สิบบาท
สองร้อย
ถ้าที่นี่ร้อยห้าสิบตัวถึงสองร้อย
เตียงเป็นเคาน์เตอร์บัสเนี่ย
อืมค่ะ
สิบบาทครับ
ค่ะใช้เวลาสิบห้านาทีนะคะก็สุกแล้ว
เครื่องกระโดดครับ กระจกเล็กนะครับไปซองความงามความรอสิบบาท กระปุกออมสินครับกับที่เมลามินนะฮะสิบบาท
ถ้าแบบนี้เอาไปผัดได้ไหมพี่ผัดเผ็ดอ่ะ
ยาล้างถ้วยล้างจานราคา
ถ้าแบบแบบเนี้ย
ได้ครับผมนี่นี่ใช้ประมาณนี้คอตั้งแล้วเนี่ย
อ๋อใช้ใช้ใช้ประมาณนี้
นะโทรศัพท์เงางาม
จ้ะ
อืมค่ะ
สามสิบจ้ะ
เสือกันฝนครับ เสือกันความห่อนและแดดห่อนไปแม่
ประมาณนี้ใช้ก็คือเราเอาไปสับผัดเผ็ดได้เลยนะคะเนี่ยอันนี้
น้ำมันมะกอกนะครับสิบบาท ตะเกียบกับสิบบาทดินสอ นะครับ ที่เปิดน้ำอัดลมกับสิบบาทครับ นะครับที่ขูดบักฮวงมะละกอเนี่ยตะเกียบขูดบักพร้าวสิบบาท นี่ซอยมีให้ครับสิบบาทตะหลิวเล็กตะหลิวใหญ่สิบบาท
นกกระทาหมุนหระรีนะคะ
กล่องสบู่สิบบาท
น้ำหมักสูตรพิเศษ
ร้าน
ไม่มีส่งใช่ไหมพี่
อย่างสิบบาท มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ
มีส่งไหมถ้าถ้ามีแบบคนติดต่อมาแบบส่งไหมอะไรเงี้ย
ผมมือได้เดียวติดให้กับมือได้พี่น้องเด้อ
ได้ครับผม
มีไหม อ๋อได้ด้วยเหรอคะ
ก็มีส่งอยู่
นาฬิกาค่าใส่ค่าค่า
เบอร์โทรอะไรพี่
ศูนย์แปดสาม
นะครับเดี๋ยวดีเจได้อยู่ครับงานนี้ครับ
ศูนย์แปดสามนะคะ
สี่สองแปด
สี่สองแปดค่ะ
อย่าลืมไปสอบถามได้เลยมาสอบถาม
ศูนย์แปดห้าหก
ศูนย์แปดห้าหกค่ะ
พนักงานขายก็ได้นะครับ
ใครสนใจนะคะอยากจะมา
ราคาถูกราคาประหยัดนะครับ
รับไปขายหรือว่ารับไปลองทานดูนะคะ
ไม่เสียค่าแฟรนไชส์
เพราะว่าจะเป็นหัวแรงนะครับตะกั่วบัตรีนี่
อืมค่ะไม่เสียค่าแฟรนไชส์นะ
สลับสายไฟหาเมตรสิบเมตร ไขควงนาฬิกานะฮะล็อกรถ
นกสดยี่สิบ
ไขควง
นกย่างยี่สิบก็มีตัวนี้ยี่สิบ
แจกนะครับสิบบาท
เหลือถุงเดียวถุงเดียวสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับ
กุญแจป่าสายสิบบาท
ขายเรื่อยๆนะคะ
กุญแจล็อกบ้าน
ผัดเผ็ดนกกระทาก็คือ
กันไกรเล็บสิบบาท
หมดแล้วนะคะ
กันไกรใหญ่ก๊อกน้ำ
น่าจะเป็น
ก๊อกน้ำยางสิบบาท
เขาเรียกว่าอะไร signature อะไรประมาณนี้นะคะ signature ของ
เทปคอปะสังกะสีครับสิบบาท
ของทางร้านนะคะ
ไฟสายชาร์จปลั๊กสามตา ปักร่างนะครับหกสองหาเมตรสิบบาท ปักตัวผู้สิบบาท ปักตัวเมียต้องยากระนุ่งนะครับสิบบาท กรรไกรตัดได้สิบบาท กรรไกรตัดทีสิบบาท กินจิ้งจกนะครับกินตุ๊กแกนี่เครื่องคิดเลข มีดโกนหนวดครับสิบบาทใบมีดโกนสิบบาทแก้วน้ำผสมเหล็ก
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทานนกกระทาหมุนหระรีนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดถาวรตอนเย็นนะคะ
ใบรีโมท มือจับตู้เย็นครับสิบบาท
ข้างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดสระบุรีได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบ
ซองจดหมายโล ซองจดหมายโลละสิบบาท ตาผู้เฒ่า
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
น้ำยาล้างเล็บครับ ยาท่าเล็บสิบบาท สายยางรัด